ป่าของประเทศไทยที่กว้างใหญ่และงดงาม แอบแฝงไปด้วยอันตรายที่เรามองไม่เห็น ได้เห็นการดำรงชีพในป่าของชนเผ่าต่างๆ เทคนิคการเอาตัวรอดในป่าที่จะทำให้คุณมีโอกาสรอดชีวิตได้มากที่สุด ดำเนินรายการโดยแบงค์ภาคินที่ต้องการนำเสนอวิธีการดำรงชีพในรูปแบบฉบับของเมืองไทย หากว่าวันหนึ่งคุณเดินเข้าป่า รู้หรือไม่ว่าพืชมากมายหลายชนิด และต้นไม้ในป่านั้น บางชนิดเป็นพิษและมีอันตรายมากถึงชีวิต หากคุณต้องการเอาตัวรอดจากพืชที่มีพิษในป่า คุณแบงค์ภาคินจะพาไปรู้จักกับพืชมีพิษในป่าเมืองไทยกันครับ
สวัสดีครับพบกับผมแบงค์ภาคินสุขีกับสารคดี WILD SURVIVAL เรียนรู้เข้าใจง่ายเรื่องการเอาตัวรอดกับไทย พี บี เอส ครับและการที่เราเข้าป่านั้นนะครับเราจะต้องพบเจอกับพืชหลากหลายชนิดเลยนะครับโดยในตอนนี้นะครับรายการของเราจะรวบรวมพืชที่เป็นอันตรายแล้วก็พืชที่มีพิษมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับการที่เราจะโดนพืชที่มีพิษนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือพืชที่โดนด้วยการสัมผัสนะครับแล้วก็พืชที่เราเข้าใจผิดว่ากินได้และนำมาปรุงเป็นอาหารนั่นหมายถึงว่าเรานั้นนำสารพิษนะครับเข้าสู่ร่างกายโดยตรงเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในตอนนี้ว่าในป่านั้นพืชที่เป็นอันตรายกับมนุษย์มีอะไรบ้างไปดูกันครับ เรามาดูพืชที่มีพิษนะครับเป็นพืชที่คนไทยเรานั้นเจอบ่อยที่สุดนะครับโดยแบ่งเป็นอาการดังนี้ครับก็คือพืชนะครับที่โดนสัมผัสเนี่ยก็จะมีผลให้ระคายเคืองครับรวมไปถึงปวดแสบปวดร้อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เรากินเข้าไปนั่นเองครับแล้วก็เป็นวิธีที่เรานั้นนำสารพิษเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่อาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนครับจนไปถึงลุกลามไปจนถึงระบบประสาทต่างๆในร่างกายของเรา เรามายกตัวอย่างการเอาแบบที่ท่านผู้ชม เห็นง่ายๆนะครับในป่าเลยแล้วกันครับก็คืออย่างเช่นต้นช้างร้องครับก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับเพราะว่าเพราะว่าใต้ใบของช้างร้องนะครับก็จะมีขนเล็กๆแล้วก็มีหนามอยู่เวลาที่เราเดินผ่านเนี่ยแล้วผ่านผิวของเรานะครับเราก็จะมีอาการแสบร้อนมากเลยนะครับแล้วก็เกิดอาการคันจนเป็นแผลได้การที่เราต้องระวังพืชเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญคือพยายามไม่เดินเข้าไปเฉียดประเภทหมามุ้ยนะครับต้นตำแยนะครับหรือต้นบอนที่จะขึ้นอยู่ตรงบริเวณริมน้ำต่างๆแบบนี้นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงในการเดินเข้าไปโดยเฉพาะใบบอนนั้นจะทำให้เกิดอาการคันนะครับบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าใบบอนนั้นมีความสวยงามอยากจะเข้าไปถ่ายรูปหรือว่าเราจะลงเล่นน้ำบริเวณนั้นแล้วเราต้องเดินผ่านนะครับเวลาผิวหนังเราผ่านต้นบอนเนี่ยเราจะมีอาการคันหรือว่ามีผื่นแดงๆขึ้นมาแบบนี้ก็ต้องระวังครับ มาดูพืชนะครับที่เป็นพิษนะครับถ้าเกิดว่าเรากินแล้วเนี่ยจะทำให้เรามีอาการปวดท้องนะครับแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนครับก็ยกตัวอย่างเช่นสบู่ดำสบู่ขาวแล้วก็ต้นลำโพงหรือว่ามะเขือบ้านั่นเองครับแล้วก็หัวมันสำปะหลังนะครับแล้วก็รวมไปถึงเมล็ดของมันแก้วด้วยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คนไทยนะครับ เอาไปกินแล้วมีอาการข้างเคียงนะครับโดยเฉพาะเมล็ดมันแก้วนั้นนะครับก็ส่งผลร้ายแรงถึงระบบหัวใจได้เลยครับ หัวมันสำปะหลังนั้นนะครับก็ปกติแล้วนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่หลายคนปลูกกันเพื่อไปทำเป็นแป้งมันต่างๆแต่การที่เราจะเอามากินนั้นกินได้ครับแต่ต้องเผาให้สุกครับถ้าเกิดว่าเรากินดิบครับก็จะมีผลข้างเคียงนะครับมีอาการแพ้คลื่นไส้อาเจียนปวดท้องครับดังนั้นต้องระวังนะครับพืชที่ส่งผลให้ มีอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับยกตัวอย่างเช่น พญาไร้ใบครับแล้วก็ ลูกมะกำตาหนูนะครับแล้วก็รวมไปถึงต้นสลักไดแล้วก็ต้นละหุ่งนะครับ ซึ่ง การที่เราได้รับพิษเข้าไปนะครับโดยที่เราเนี่ยกินเข้าไป พืชเหล่านี้นะครับจะส่งผลในเรื่องของระบบประสาทนะครับไม่ว่าจะเป็น ภูมิแพ้ทำให้มีอาการหายใจไม่ออกครับแล้วก็มีผลต่อระบบหัวใจนะครับรวมไปถึงระบบไตซึ่งอาจจะถึงขั้นไตวายแล้วก็เสียชีวิตได้ครับมาดูพืชนะครับที่ทำให้เราเสียชีวิต ถือว่าเร็วที่สุดแล้วนะครับในพืชที่มีพิษที่อยู่ในประเทศไทยของเรานั่นก็คือลูกเนียงนั่นเองครับการที่เรากินลูกเนียงเข้าไปนะครับจะส่งผลให้เราเกิดภาวะไตวายภายใน สองถึงสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับ ส่วนพืชที่มีผลต่อสมองนะครับก็คืออย่างเช่นเห็ดขี้ควายรวมไปถึงเห็ดพิษต่างๆที่อยู่ในป่าบางครั้งการที่เราเข้าป่าแล้วจะเอาเห็ดต่างๆมากินเป็นอาหารเนี่ยต้องระวังให้ดีเลยนะครับดังนั้นผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงดีกว่าครับ มาดูพื้นฐานกันก่อนเลยครับสำหรับนักเดินป่ามือใหม่เอาแบบไม่รู้อะไรเลยแล้วกันครับสิ่งสำคัญนะครับการที่เราจะเข้าป่านะครับต้องระวังพืชที่มีหนามครับพืชที่มีหนามนั้นหลากหลายมากครับโดยเฉพาะในป่ามีหลายชนิดมากเลยนะครับด้านหลังของผมนี้ก็คือต้นหวายครับต้นหวายนั้นนะครับเป็นต้นที่แม้กระทั่งนักเดินป่ามืออาชีพยังต้องหลีกเลี่ยงให้เลยครับเพราะว่าต้นหวายนั้นจะมีหนามอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับบริเวณที่เป็น ลำต้นนะครับแล้วก็ตรงบริเวณ ก้านใบของเขาเนี่ยนะครับ เวลาที่เราโดน หนามหวายแล้วครับก็จะ เรียกว่าเวลาเขาฝังเข้าไปในผิวของเราเนี่ยจะเอาออกยากมากเลยแล้วเราก็ทำให้มีอาการบาดเจ็บนะครับดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงการที่เราเจอต้นหวายสวยๆแบบนี้แล้วจะเข้าไปถ่ายรูปนะครับก็ให้ระวังถ้าเกิดว่าเราไปเดินป่าแล้วผ่านดงหวายนะครับผมแนะนำว่าถ้าไม่มีมีดในการฟันเพื่อเปิดทางเนี่ยให้หลีกเลี่ยงไปทางอื่นแทนครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูหนามของต้นหวายกันนะครับดูก่อนเลยว่าหนาม ที่อยู่ในต้นที่มันแห้งแล้วเนี่ยนะครับแข็งมากเลยครับยังแข็งอยู่นะครับ เนี่ยถ้าโดนเข้าไปนะครับ รับรองว่า เจ็บแน่นอนนี่นะฮะและก็ตรงบริเวณก้านนะครับแบบนี้ก็มีหนามเต็มไปหมดเลย แล้วก็ส่วนของใบก็จะมีความคันเพราะว่าจะมีขนเล็กๆอยู่นะครับมาดูที่ลำต้นกันครับ เห็นไหมครับว่าลำต้นของต้นหวายนั้นหนามเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วเวลาถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนหนามทิ่มนะครับ หนามเขาก็จะแตกอยู่ในผิวเราแล้วก็ยากที่เราจะ เอาออกนะครับก็จะทำให้ปวดแสบปวดร้อนอยู่อย่างนั้นเลยนะครับมาดูกันว่าลำต้นของต้นหวายเนี่ย ถือว่าเป็นอาหารในการเอาตัวรอดในป่าได้ด้วย อย่างเช่นนักเดินป่ามืออาชีพนะครับเขาจะต้องใช้วิธีในการระมัดระวังในการที่จะเอา หน่อของหวายเนี่ยออกมากินได้โดยเฉพาะเขาจะตัดตรงบริเวณหน่ออ่อนๆนะครับตัดออกมา แล้วก็มาลิดหนามหวายออกให้หมดครับแต่นะเขาก็จะเอาไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปต้มหลายครั้งนะครับเพื่อที่จะกินจะกินเฉพาะในหน่อด้านในเท่านั้นด้านนอกกินไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ในการที่จะเอาตัวรอดในป่าได้แต่สิ่งสำคัญเลยเข้าป่าถ้าเจอหนามหวายให้เดินเลี่ยงก่อนครับ
มาดูพื้นฐานการเดินป่ากันครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างในการป้องกันตัวจากพืชมีพิษเหล่านี้ หากเวลาเดินป่าและสวมใส่เสื้อผ้าไม่มิดชิดอาจทำให้หนามและความคมจากใบไม้บาดทำให้เกิดแผลและติดเชื้อได้เช่นกัน
มาดูกันครับว่าเวลาที่เราเข้าป่าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ ใบไม้ที่เราอาจจะไม่ต้องรู้เลยว่ามันคือต้นอะไรแต่ ต้อง ระวังไว้ก่อนเลยก็คือว่าใบไม้ในป่าส่วนใหญ่บางชนิดมีหนามด้วยครับมาดูที่ใบนี้กันครับดูเห็นไหมครับว่า ด้านข้างของขอบใบเนี่ยครับเป็นหนาม แหลมคมเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าป่าเดินเฉียดนะครับโดยที่ไม่หลีกเลี่ยงแล้วผิวหนังของเราเนี่ย ไปโดนกับใบไม้หรือหนามตรงแบบนี้โดยตรงเนี่ยก็จะทำให้บาดแล้วก็เป็นแผลได้นะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าพืชนั้นมีพิษหรือไม่แต่การที่มีแผลในป่าเนี่ยอาจจะเกิดให้มีการติดเชื้อตามมาครับดังนั้นต้องระวังการที่เราเข้าป่าต้องพยายามใส่เสื้อผ้านะครับที่มิดชิดนะครับเสื้อแขนยาวขายาว แล้วก็การที่เราจะเดินเข้าป่าพยายามอย่าเอาตัวไปเบียดไปไปเฉียดกับพวกใบไม้ที่เราไม่รู้จักนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับเป็นพื้นฐานสำหรับนักเดินป่าครับ
ต้นบอนนั้นจะมีอาการคันมาก และส่วนใหญ่หลายคนไม่รู้เวลาเจอใบบอนในป่าจะเข้าไปถ่ายรูปนั้นไม่ควรทำโดยเด็ดขาดครับ เพราะอาการคันจะทำให้เราเก่าจนเกิดบาดแผลในป่า เสี่ยงต่อการติดเชื้ออื่นๆได้
พืชชนิดที่คนไทยหลายคนรู้จักกันดีก็คือต้นบอนนะครับต้นบอนนั้นก็จะขึ้นตามริมน้ำนะครับ ในป่าเนี่ยเราจะพบเจอบ่อยมากเลยปกติแล้วนะครับต้นบอนนั้นนะครับจะมีพิษที่ยางครับการที่เรานะครับเดินเข้าไปหรือว่าเหยียบหรือหักเอาใบบอนมาใช้ โดยที่ไม่ระวังยางของใบบอนนั้นก็จะเป็นพิษได้แต่ใบบอนนะครับสามารถนำไปเป็นอาหารได้ครับแต่ต้องมีวิธีการทำอย่างระมัดระวังครับ ปกติแล้วนะครับการที่เราเดินป่านะครับ เราจะเห็นว่าพื้น ดินเนี่ยก็จะมีต้นไผ่ที่แห้งตายแล้วก็ตกลงมาตามพื้นนะครับก็จะเห็นว่า ไผ่นั้นมีความคมถ้าเราไปเดินเตะได้ก็จะเป็นแผลฉีกขาดได้แล้วก็หนามไผ่นะครับที่อยู่ บริเวณที่ต้นกอเล็กๆเนี่ยก็จะมีหนามแล้วก็มีขนก็เวลาเราเดินผ่านไปโดนก็จะเกิดอาการคันหรือว่าโดนหนามเกี่ยวได้ครับ อย่างกรณีอย่างเช่นไผ่ที่เป็นไผ่เลื้อยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคล้ายๆเหมือนกับ ก้านหรือกิ่งของไผ่เล็กๆเนี่ยนะครับก็จะมีหนามเยอะมากเลยครับอันนี้มีโอกาสโดยเฉพาะสาวๆนะครับที่ไปเดินป่าแล้วไม่ระวังเนี่ยเราอาจจะเดินไปแล้วก็เกี่ยวดวงตาเกี่ยวใบหน้าได้อันนี้จำเป็นที่ต้องระวังครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในป่าไผ่นะครับป่าไผ่ที่มีเยอะๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเส้นทางที่เราเดินเนี่ยก็จะเห็นว่ากิ่งไผ่ล้มนะครับแล้วก็หักไปตามทางตลอดเลยครับถ้าเกิดว่าเราเดินไม่ระวังนะครับเราอาจจะเดินไปเกี่ยวได้แล้วก็เป็นแผลได้ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไผ่ที่น่าห่วงเลยก็คือไผ่หนามครับไผ่หนามนั้นเนี่ยจำเป็นหากเป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงครับอันนี้ก็คือต้นเตยหนามนะครับเห็นไหมครับว่าลักษณะต้นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบนแล้วก็ยาวมากเลยครับเห็นกอไหมครับ แล้วก็ตรงบริเวณขอบใบจะมีหนามแหลมเลยนะครับ ตรงบริเวณหนามแหลมเนี่ยนะครับแข็งมากเลยครับถ้าเกิดว่าเราโดนเข้าไปเนี่ยครับอาอาจจะทำให้ถึงขนาดมีอาการแพ้ได้เลยนะครับต้นเตยหนามเนี่ยจะพบได้ตามป่าดิบแล้งและป่าดิบชื้นจะมีจำนวนมากที่อยู่ในป่าลึกๆนะครับโดยเฉพาะป่าที่สมบูรณ์เมื่อเราไปเจอแล้วนะครับผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะพยายามเดินผ่านเข้าไปแม้ว่าเราจะหลบได้หนึ่งใบแต่ว่าเราก็จะโดนใบอื่นอยู่ดีครับดังนั้นหลีกเลี่ยงดีกว่าครับ เรามาดูวิธีการแก้พิษกันบ้างนะครับโดยเฉพาะใครที่โดนพิษจากพืชนะครับการที่เราอยู่ในป่านั้นเราก็อาจจะเลือกหาสิ่งของที่มีอยู่ในธรรมชาติก่อนนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับใน ซีซั่นหนึ่งนะครับตอนที่ผมไปประเทศมาเลเซียป่าบอร์เนียวเนี่ย ตอนนั้นนะครับผมและทีมงานเนี่ยเดินในป่าที่เราไม่รู้จัก และ ทีมงานทั้งทีมนะครับและรวมถึงผมด้วยเนี่ยก็คือโดนพืชนะครับที่เป็นพิษอยู่ในป่าเกิดอาการคันกันมากเลยครับ วิธีการแก้ไขของเราเบื้องต้นก็คือว่าเรา ก็จะใช้วิธีการลงน้ำนะครับเพื่อที่จะล้างเอาบริเวณผิวที่โดนขนพิษต่างๆออกแล้วก็ใช้เป็นก้อนหินที่อยู่ในน้ำนี่แหละครับค่อยๆขัด เหมือนกับการขัดเท้าหรือว่าการขัดเล็บที่เราเคยทำกันอยู่เป็นปกติเราก็ค่อยๆขัดตรงบริเวณที่โดนโดนพืชนะครับเพราะว่าพืชที่มีขนเล็กๆเนี่ยเวลาเราไปโดนเนี่ยเขาก็จะเกาะตรงบริเวณผิวหนังเราครับ แล้วก็มีวิธีหนึ่งก็คือการใช้ดินโคลนครับ ถูพอกตรงบริเวณที่เราโดนนะครับ สมมติว่าเราโดนตรงแขนตรงตรงนี้นะฮะ เราก็ไปหาดินที่เป็นดินโคลนดินร่วนๆนะครับ มาทาพอกแล้วก็ขัดเหมือนกับ ใช้กระดาษทรายขัดเอาขนพิษออกไปนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมีวิธีอื่นๆ อย่างเช่น การที่เราใช้สมุนไพรในป่าช่วยด้วย อย่างเช่น รางจืดเป็นต้น ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เอามาช่วยในการแก้พิษในป่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ต้มดื่มนะครับ หรือกินสดๆเลยนะครับ ปกติคุณภาพของ สมุนไพรรางจืดเนี่ยก็ใช้ได้อย่างหลากหลายครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรางจืดสามารถใช้ถอนพิษ ได้ด้วยครับ มาดูสมุนไพรพื้นฐานสำหรับนักเดินป่ากันบ้างครับ นี่ก็คือต้นสาบเสือหรือว่าต้นเสือหมอบนะครับ มีคุณสมบัติในการช่วยห้ามเลือดครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นนะครับ ผมเนี่ยเกิดเดินไปเจอหนามเกี่ยวและก็มีเลือดไหลครับ เราก็มีวิธีการใช้แบบนี้ เราเด็ดใบ สาบเสือออกมานะครับ แล้วก็มา ขยี้ ที่บริเวณ มือของเรานะครับ ขยี้ให้มีน้ำนะฮะ ให้มีน้ำออกมา ก็จะเป็นน้ำเขียวๆแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆใช้น้ำป้ายไปที่แผล นะครับ ป้ายเบาๆ แล้วก็ทำเยอะขึ้นก็ได้ นะฮะ ถ้าเราถูขยี้ขยี้ขยี้อย่างนี้นะครับ มันก็จะมีน้ำออกมาเยอะนะครับ แล้วก็ป้ายไปที่แผล ปากแผลที่มีเลือดไหลเนี่ย ก็จะหยุดได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะเอามาช่วยเหลือโดยที่เป็นการถอนพิษ เวลาที่เราอยู่ในป่าโดยใช้พืชถอนพิษจากพืชนั่นเองครับ มาดูอันตรายที่เกิดจากกิ่งหวายนะครับ โดยเฉพาะสาวๆหรือว่านักเดินป่าที่ยังไม่รู้ว่าปกติแล้วนะครับ เห็นกิ่งเล็กๆแบบนี้หลายคนมักจะ เพิกเฉยนะครับ ไม่รู้ว่ามีหนามอยู่ มาดูครับใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงบริเวณรอบๆนะครับ จะมีหนามเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้ผมเองก็เคยโดนนะครับ โดนตรงบริเวณติ่งหูนะครับ แล้วก็ เวลาโดนเนี่ยจะแสบมากแล้วก็มีเลือดไหล ดังนั้นกิ่งหวายนี้นะครับ นอกจากโดนใบหน้าแล้วนะฮะ โดยเฉพาะสาวๆที่ เดินป่านะครับ เราไม่ระวังครับ มีหลายคนที่โดนบาดนะครับ ที่ใบหน้า แล้วก็หมวกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเสื้อต่างๆที่เราเดินผ่านด้วย น้ำหวายเหล่านี้จะเกี่ยวแล้วก็ติด แล้วก็อาจจะเกี่ยวไปถึงผิวหนังเราได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ
เรามาพบกับลุงล้วนหรือนายบุญล้วนจันนวลอดีตเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าผู้โชคโชนกันครับ ลุงล้วนจะพาเดินป่าเข้าไปดูต้นไม้อันตรายที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเพื่อเป็นการป้องกันนักท่องเที่ยวที่พลาดไปโดนและเกิดอันตรายได้
นี่ครับพื้นบ้านนะครับ ตาเป็ดตาไก่หรือลังกษา นะครับเป็นอาหารไหมยอดอ่อนกินเป็นอาหารได้ ดอกกินเป็นอาหารได้ดอกสวยเป็นไม้ประดับก็ได้แต่รากรากมันต้องรากต้องลำต้นมันเขาจะเอาทำเป็นยาแก้พิษไข้ได้ แต่ถ้าหากเรากินมากเกินอัตรา ที่หมอกำหนดมันให้โทษเราไหมมันก็ให้เหมือนเดิมแหละครับ เพราะร่างกายของเรามันมีอุณหภูมิมีอะไรทุกอย่างที่ จะรองรับที่พวกสมุนไพรนี้ได้ ไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียวกินเกินอัตราที่หมอกำหนดให้มันก็เป็นมันก็มีโทษ ง่ายๆนะครับนะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นตาเสือลูกใหญ่ นะครับว่าลูกมันมีพิษไหมลูกมันมันไม่มีจะเปียก แล้วเราเอาไปต้มกินมันทั้งถ่ายทั้งอาเจียนได้ มนุษย์เรานะครับมันจะเป็น ตัวนี้นะครับขึ้นอยู่ทั่วไปตัวนี้กำลังสุกนกเงือกกำลังกินเยอะเลยแหละ ครับอันนี้คือเรียกเขาเรียกว่าต้นบุ้งหานช้าง แต่ช่วงนี้ที่เรามาถ่ายนี่อันนี้คือช่วงฤดูแล้ง ช่วงช่วงฤดูร้อนใบมันจะน้อย ใบมันจะไม่ใหญ่ทางหน้าฝนใบมันจะใหญ่มากก้านมันจะออกสีม่วงเห็นอย่างชัดเจน นะครับถ้าหากเราเดินผ่านเนี่ยโดนแขนเรามันจะปวดแสบอบร้อน มันจะคัน แต่หากอยู่ตามป่าเต็งรังมันจะใบเล็กคล้ายๆแบบใบป่าน นะใบเท่าห้านิ้วเราเลยครับใบจะมีขน ทั้งทั้งแถวอีสานเขาเรียกว่าบุ้งบุ้งหานช้างอันเรียกเรียกเหมือนกันแต่นั่นนั่นใบเล็กแต่อยู่ในป่าเนี่ยมันจะใบใหญ่ เปียกแตกร่อนอย่างนี้อันนี้คือต้น ทะโลทะโลหรือมังตาล สู้คายบุกคายเขาก็เรียกนะครับแต่เวลาเราเดินทางไปไหนขึ้นเขาลงห้วย หากเราเจอต้นทะโลเราจะไปนั่งพิงนะครับให้นั่งอยู่ในร่มของเขาจะไปนั่งพิงตามโคนต้นแต่หากเราไปโดนยางของเขาเนี่ยมันจะเป็นผื่นคันแบบตำแยคันหนักยิ่งยิ่งกว่าตำแยด้วยนะครับจำไว้นะครับแต่ว่าดอกมันสวย แต่เวลามันผัดใบใบมันใบอ่อนมันก็จะสวยสีสวยครับสีแดง นี่ครับเขาเรียกว่าต้นทะโล นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้น <coughs> มะอ้านะครับหรือตาเสือลูกเล็กที่เราเห็นนะครับอันนี้คือก้าของมัน นะครับอันนี้ก็เป็นพวกอาหารลูกเงือกด้วย แต่หากเราเด็ดทั้งใบทั้งเอาเปียกมันไปต้มดื่ม มันก็ทำให้เราทั้งอาเจียนทั้งตายหากเราดื่มมากก็ถึงขั้นตาย
ถ้าหากเราหลงป่าเราก็สามารถใช้รากของต้นทางไหลไปวางยาปลาได้เพราะรากต้นชนิดนี้มีสารโรตีนนมีผลทำให้ปลาขาดออกซิเจนลอยตัวขึ้นมาให้เราจับได้เวลาหลงป่าและต้องการอาหาร
ต้นนี้นะครับ เขาเรียกภาษาพื้นบ้านว่า <coughs> ต้น ว่านตอด มันจะเป็นพิษนะครับพิษมัน จะแรงมาก แค่เราสัมผัสใบท่านเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นต้มดื่มหรือเป็นยางมันนะครับมันพิษมันจะอยู่กับใบ โดนแค่ใบอาการมันจะปวด ปวดคล้ายๆพวกแมงป่องต่อยตะขาบต่อยนะครับปวดแล้วมันจะทำให้แขนเราจะเหนื่อยเพลียจะยกไม่ขึ้นหายใจจะไม่ค่อยออก นะครับจะปวดมาก
สุดท้ายนี้ขอบคุณลุงล้วนนักปราชญ์ต้นไม้ผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรแห่งป่าเขาใหญ่ดงพญาไฟที่มาแนะนำความรู้ดีๆให้กับรายการ WILD SURVIVAL อีกครั้งครับ Survival and Outdoor Equipment.
เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำอุปกรณ์ Survival และ Outdoor Equipment ครับท่านผู้ชมครับ ในตอนนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับที่จะช่วยคุณได้เวลาที่คุณอยู่ในป่าครับนั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองครับ ผมเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ Survival Craft ครับ โดยวิธีการที่จะใช้นะครับเราเนี่ยจะใช้ไม้ทั้งหมดสามท่อนนะครับ เสียบเข้าตรงรูบริเวณนี้นะครับแล้วก็คัดกันเป็นสามขา หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ ตะขอนะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อเอาไว้แขวนหม้อ ในการใช้หุงข้าวหรือ ในการแขวนแขวนของต่างๆก็ได้ซึ่งปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีอุปกรณ์แบบนี้เราอยู่ในป่าเราก็ต้องหาเชือกนะครับมามัดทำเป็นสามขาแต่อุปกรณ์นี้จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับสามขาของเรานะครับในการใช้ทำอาหารครับ การที่เราเข้ามาอยู่ในป่านะครับที่มีความหลากหลายในเรื่องของพันธุ์พืชนั้นนะครับอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดนะครับโดยเฉพาะพืชที่กินได้และกินไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีลักษณะที่คล้ายกันแล้วถ้าเกิดว่าเราพลาดไปกินพืชที่กินไม่ได้และเป็นพิษที่เป็นอันตรายถึงกับชีวิตนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะครับโดยเฉพาะนักเดินป่านะครับหรือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามชายป่านั้นนะครับเราอาจจะต้องมีการตักเตือนแล้วก็แนะนำลูกหลานของเราให้ระวังไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงครับเพราะว่าพิษนั้นอาจจะส่งผลร้ายแรงแล้วก็ผลข้างเคียงให้กับเราได้ครับและทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งดีๆที่ทางรายการ WILD SURVIVAL ของเรานะครับนำมาเสนอท่านผู้ชมกันแล้วพบกับผมแบงค์ภาคินสุขีได้ใหม่ในตอนหน้ากับสารคดี WILD SURVIVAL เรียนรู้เข้าใจง่ายเรื่องการเอาตัวรอดกับไทย พี บี เอส ครับสวัสดีครับ